โอ้โหน้องเพียรกลับไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรครับฮิมยังอยู่ครับเพราะว่าฮิมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะหนุ่มๆชาว Dude Sweet ครับไปเจอกับสาวใสๆครับกับสาวใสหน้ามอครับ
เอาให้ขาวเอาให้เนียนเท่าน้องเพียรเลยนะ
โอ้ยขาวเนียนกว่าแน่นอน
แจ๋ว
Let's go, let's go. แม่คุณผู้ชมครับผมกำลังรอน้องสาวผมอยู่ครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของสาวใสหน้ามอครับผมกับหนุ่มหน้าหล่อคนนี้นะฮะตอนนี้ผมรอน้องสาวผมอยู่นะครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์แล้วก็ล้วงลึกกันในวันนี้นั่นเองครับที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั่นเองครับคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าน้องสาวคนนี้นะครับมีความสามารถสวยและเก่งอีกด้วยครับตอนนี้รอเธออยู่ขอนอนพักผ่อนชิลๆก่อนแล้วกันนะครับ
We all belong, there's no worries.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับน้องสาวใสของเรานะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันนั่นเองครับที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ はい、はじめまして。私はเดียです。どうぞよろしく。 <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรวลัยมนัสพงษ์ธนากูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ
พูดไทยได้
พูดได้ค่ะ
นี่แสดงว่าเรียนเกี่ยวกับด้านภาษาเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
เรียนคณะอะไรครับ
คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีอุตสาหกรรมค่ะ
เอาแล้วทำไมอยู่ดีไปพูดภาษาญี่ปุ่นได้ครับ
ก็มีความสนใจด้านภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มศึกษา ก็ศึกษาอยู่ที่มหาลัยอะค่ะ เขาจะมีเปิดสอน
อ๋อเขาเปิดเป็นคอร์สให้เรียนเรียนเป็นเรียนพิเศษหรือว่าเรียนแบบยังไงฮะ
ก็เรียนเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะ เป็นคอร์สให้เรียน คนนอกก็สามารถเข้ามาเรียนได้
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์ล่ะครับ
ก็เป็นคนชอบด้านเคมีค่ะ ชอบวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย ชอบคำนวณ ก็เลยสนใจมาเรียนวิทยาศาสตร์ที่นี่
ทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ครับ
คุณพ่อก็เป็นเด็กพระจอมเกล้าค่ะ แล้วก็พี่ชายก็เรียนเคมีอุตสาหกรรมที่นี่เหมือนกัน มันก็เลยเหมือนแบบปลูกฝังคือ อยากเข้าที่นี่จริงๆ เพราะแบบเหมือนเชื่อมั่นอยากเป็นลูกพระจอมค่ะ
โอ้โห
<laughs> ภูมิใจในสถาบัน
โอ้โห เชียร์สุดฤทธิ์เชียร์สุดฤทธิ์นะฮะและในอนาคตที่อยากจะทำงานด้านไหนมากที่สุดครับ
ครั้งแรกอยากลองที่จะทำงานด้านเกี่ยวกับสายที่เรียนนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีความฝันใหม่ก็คืออยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ <laughs> มันไม่เกี่ยวเลย
โอ้โห อยากเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินไหนครับ
อยากเป็น Japan Airlines ค่ะ เพราะว่าเรามีความสามารถด้านภาษาญี่ปุ่นด้วยก็เลย
อ๋อก็เลยอยากที่จะขึ้นไปอยู่ที่ Japan Airlines ก็ได้ไปญี่ปุ่นบ่อยๆเลย
เจอสึนามิด้วย <laughs>
เอ้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะครับผมสึนามิไม่มีแล้วมีแต่กัมมันตภาพรังสีในอนาคตนอกจากจะทำงานด้านที่จะบอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนมาบอกว่าเฮ้ยให้เราไปเป็นดาราหน่อยฮะเราจะไปไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็สนใจอะค่ะ เพราะว่าเดียก็เรียนร้องเพลงแล้วก็เรียน acting อยู่ด้วยอะค่ะ
โอ้โห ความสามารถหลากหลายมากๆเลย แล้วมีความสามารถที่ได้ไปโชว์นะฮะ แล้วก็เป็นผลงานในมหาวิทยาลัยบ้างไหม
ถ้าใน มหาวิทยาลัยก็คือเคยได้รับรางวัลรองอันดับ2การประกวดดาวสถาบันนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรสถาบัน เป็นคทากรสถาบันค่ะ
โอ้โห ความสามารถมากมาย นี่แค่ในมหาลัยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกมหาลัยครับ สาวใสของเราคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ มีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็เคยได้รางวัลรองอันดับ2การประกวดมารยาทไทยภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
ว้าว
แล้วก็เคยลงนิตยสาร Center Point อะค่ะ สกู๊ปเดียวกับนักศึกษาค่ะ แล้วก็เคยเข้ารอบ 300 คนสุดท้ายนะคะ ในการประกวด UTEP อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายในการประกวดมิสชัยนาทโพเมโลได้รางวัลธิดาน้ำใจงามระดับประเทศค่ะ แล้วก็เคยประกวดล่าสุดเลยนะคะก็คือ
ครับ
To be number one idol ค่ะ ติดระดับกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้โห พูดง่ายว่าความสามารถหลากหลายผ่านมาหลายเวที เวทีหน้านางสาวไทยเลยไหมจ๊ะ
ส่วนสูงไม่ถึงค่ะพี่
ไอ้โอ้โหไม่หรอกเดี๋ยวเราไปต่อกระดูกได้ต่อกระดูกฟึดฟัดยาวขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับผมโอเคไอดอลของน้องคือใครครับ
ไอดอลเลยที่ชอบเลยก็คือพี่หนูดีค่ะ เหมือนเขาใช้ชีวิตเขาได้คุ้มค่าจริง
อ๋อที่เล่นเรื่องกวนมืนโฮ
ๆ ไม่ใช่
อันนั้นมันหนูนา
หนูนา
อะไร
จริงๆเหมือน
เรื่องของสมองใช่ไหมคุณครูหนูดี่เรื่องของสมองสมองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆตอนนี้ครับเราผ่านเลยเรื่องเบสิกเราจะไม่ถามแล้วครับมาถึงในช่วงที่หนุ่มๆตั้งตาตั้งใจนะครับรอคอยเปิดเสียงดังๆนะครับนิสัยส่วนตัวจริงๆแล้วของน้องเดียเป็นคนยังไงครับ
ใช ใช่ ปกติเป็นคนพูดน้อยค่ะ แต่ถ้ากับเพื่อนเนี่ย ถ้าสนิทก็จะค่อนข้างพูดมากเหมือนกัน
และคิดว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ไหมครับ
เป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ
รักเดียวใจเดียวเอางี้ดีกว่าถ้าถามว่าเคยคุยกับผู้ชายเยอะที่สุดในเวลาเดียวกันกี่คน
7 คนค่ะ
7 คนนะฮะโอ้โห สเปคเราต้องเป็นยังไง
ผู้ชายแบบสุภาพพูดจาสุภาพเรียบร้อยแบบ
สุภาพ ครับผม
<laughs> สูง
สูงครับ
จมูกโด่ง
โด่งอยู่ครับโด่งอยู่แม่ให้มาเยอะ
ตี
ตีครับตีนะฮะแล้วอะไรครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะฮะรวมๆก็น่าเดทนะฮะแล้วในระหว่างนั้นผู้ชายทั้ง7คนนี้สามารถที่จะไปคุยกับผู้หญิงอื่นได้ไหม
ถ้าได้ก็ตัดทิ้ง
โอ้ ก็คือไม่ได้นั่นแหละ คือถ้าเกิดแกจะไปคุยกับคนอื่นแกก็ห้ามมายุ่งกับฉันแต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชาย7คน
ไม่ขนาดนั้น
โอ้โห
แล้วพี่อ่ะเคยคุยทีเดียวกี่คน
เจ้าชู้นะเนี่ย คนเดียวพี่รักเดียวใจเดียวคุยทีละคน
อ้าวแต่เมื่อกี้บอกหลังไมค์ไม่ใช่อย่างนี้
โอ้ แกจะมาฆ่าฉันทำไม แล้วตอนนี้ล่ะครับมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือยังครับ
สำหรับความว่าแฟนคืออะไรอะคะพี่
แฟน FAN ครับผมถ้าของพี่นี่หมายถึงพัดลมครับแต่ว่าตอนนี้ครับรู้แล้วเป็นคนที่ทำให้เรายอมได้ทุกเรื่องครับ
ถ้าเป็นคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็แบบเวลาเรามีปัญหาอะไรเขาคอยให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดูๆกันอยู่ก็มีค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าแฟนหรือเปล่าไง
แล้วเขาเข้ามาจีบเราได้ยังไงอ่ะ
ก็งงเหมือนกันว่าหลวมตัวได้ยังไง
อ้าว จบเลยถ้าฟังอยู่นี่เครียดปาก
ไม่ค่ะ ไม่เขาเป็นคนน่ารักอ่อนโยนเขาใส่ใจค่ะ
ทิ้งเลย
ก็เลยแพ้ตรงนี้
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายในสเปคเราไหม
ไม่เลยค่ะ
เขามีวิธีการพูดยังไงให้เราแบบว่าหลวมตัวเข้าไป
คงเป็นเพราะว่าความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะค่ะทำให้เขาแบบ เข้าใจแล้วเขาสามารถให้คำปรึกษาอะไรเราได้ อืม
แล้วชอบผู้ชายแก่กว่าหรือเด็กกว่าหรืออายุเท่ากัน
มันก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจมากกว่าเวลาเราคบ อายุมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น <laughs>
แล้วถ้าเกิดถามผู้ชายจนกับผู้ชายรวยเลือกผู้ชายแบบไหน
มันอยู่ที่ความเข้าใจอะค่ะพี่คนเราคบมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ
จนก็ได้ให้เราเลี้ยงตลอดเลยนะ
อืม
กับรวยเนี่ยเขาก็เลี้ยงเราตลอดเลยนะให้เลือก
<laughs> อันนั้นก็เกินไปนะ <laughs> อันนั้นก็เกินไปนะอยู่ในความพอดีดีกว่าไหม
โอเคเอาคนพอมีฐานะพอมีฐานะไม่จนเกินไปไม่ลำบากเราว่างั้นเถอะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเดียนะครับฝากอะไรถึงหนุ่มๆชาว
ปานกลางปานกลาง
dude sweet หน่อยครับ
สำหรับคนที่ยังโสดนะคะก็ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆละกันแต่ถ้าคนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักคนที่อยู่ข้างๆคุณมากๆละกันค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณนะครับยังไงพี่ก็จะรักน้องเดียเสมอนะฮะเอาละครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับหนุ่มๆชาว
<laughs>
dude sweet ครับโอ้โหเว้ยเว้ยเว้ยแหมดูคึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมพี่เพชรจ้าครับรออยู่แล้วนะครับตอนนี้เริ่มคัน อยากออกบ้าง
พี่เขาเป็นอะไรคะอ๋ออยากออก
อยากออกมาบ้างเริ่มคันขี้กากขึ้นไม่อาบน้ำนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปเจอพี่เพชรจ้าในสตูดิโอก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมขอคุยกับน้องเดียเมื่อกี้ น่ารักจริงๆใช่ไหมซิ ใช่ไหมใช่ไหม
Yeah, man.
วันนี้ต้องขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเราแสดงง่ายๆที่ดูดีลีโอเบียนี่ไม่ใช่ท่าฉีดน้ำแล้ว
ฉีดน้ำฉีดน้ำ ฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำรุ่นนี้มันต้องชักแล้วไงต้องชักงี้ฉีดฉีดฉีด
อ๋อ ผมต้องชักก่อนแล้วค่อยฉีดชัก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 แล้วค่อยฉีด
อ๋อพี่ชักไปฉีดไป <laughs> รุ่นแรงกระบอกปืนใหญ่ อัดไม่เลี้ยง
ครับผมแล้วยังไงก็มาเจอกับพวกเราได้นะครับทั้งสองคนเลย
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับทั้งฮิมและพี่พระเจ้าวันนี้ไปแล้วดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์